รีวิวครบทุกจุดกับไข่สั่นไฮโซแบรนด์ We Love รหัส AA237 เปิดกล่องออกมานะคะ ด้านในกล่องก็จะมีตัวไข่สั่น รีโมทควบคุม และสายชาร์จมาให้ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ฟังก์ชันและการใช้งานของรุ่นนี้กันก่อนเลยค่ะ กดปุ่มเปิดค้างไว้ที่ตัวไข่สั่น 2 วินาทีค่ะ และกดปุ่มนะคะที่มีสัญลักษณ์ตัว M นะคะ 1 ครั้งเพื่อเริ่มการทำงานค่ะ และกดอีก 1 ครั้งนะคะ จะเป็นการเปลี่ยนโหมดนะคะ รุ่นนี้นะคะมีให้ใช้มากถึง 10 โหมด หรือว่า 10 สเต็ปเลยค่ะ หากต้องการจะปิดหรือว่าหยุดการทำงานนะคะ ให้กดปุ่มปิดนะคะ ค้างไว้ที่ตัวรีโมทค่ะ สัญญาณไฟจะดับเพื่อหยุดการทำงานของตัวไข่สั่น AA237 ตัวนี้นะคะ สามารถชาร์จได้ค่ะ ชาร์จ 1 ครั้งนะคะ จะใช้เวลาอยู่ที่ 60 นาทีค่ะ ขนาดและความยาวของ AA237 ความยาวทั้งหมด 3.5 นิ้ว รอบวง 4 นิ้ว และน้ำหนักของตัวสินค้านะคะ จะอยู่ที่ 44 กรัมค่ะ เป็นน้ำหนักที่เบามากและพกพาสะดวกแน่นอนค่ะ สั่งซื้อ AA237 ตอนนี้นะคะ ราคา 890 บาท และทางร้านจะมีของแถมเป็นเจลหล่อลื่นขวดใหญ่ 200 ml มูลค่า 350 บาท ติดตามอัปเดตโปรโมชั่นก่อนใครได้ที่เว็บไซต์ www.moham.com ร้านเราคัดแต่ของดีมีคุณภาพมาให้คุณลูกค้าเสมอ ขอบคุณที่รับชมจนจบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ